สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางบ้านทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนิว พารวยนะครับวันนี้แอดมินจะพาโทรสัมภาษณ์ตามแนวทางของอาจารย์หมอดูเลขเด็ดนะครับสำหรับเลขข้ามโขงต่างประเทศวันนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะยังไงท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะก็คือเข้ามาแล้ว2งวดซ้อนนะครับงวดแรกเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็งวดนี้งวดที่ผ่านมาก็คือเข้า76ตรงๆนะครับสำหรับเลขข้ามโขงของอาจารย์ ถือว่าแม่นมากไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวเราไปคุยพูดคุยกับอาจารย์กันเลยนะครับ
ฮัลโหลอัดเทปยังครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอันบอก FC ด้วยอันภูเขาหรือท้องนาที กั้นโชคลาภไม่มีวันกั้นได้วันนี้มาพิสูจน์ละกันว่าหมอดูเลขเด็ดจะทำให้ท่านสมหวังหรือผิดหวังจะสมหวังหรือพบความเพ้อเจ้อเป็นที่ใจของเธอจัดจริงจังฉันใดวันนี้หมอดูเลขเด็ดจะเอาอยู่ไม่เอาอยู่ 2 ทุ่มขึ้นรู้กันครับ
ครับครับผมแต่ว่า
ค่ะ ก็คือ 76ตรงๆเลยนะคะอาจารย์วันที่7มกราคมที่ผ่านมา
บนลาววันนี้4ตัวเดียว
ครับ ก็คือถือว่าแม่นมากเลยนะครับอาจารย์สำหรับสูตรของอาจารย์เนี่ยครับ
ค่ะ
ใครอยากจะทอดวิชาอาจารย์ต่อก็ต่อเพราะอาจารย์อายุเยอะแล้วไม่เอามานั่งกับตาสมอยเสียดายเพราะอาจารย์อายุ60กว่าแล้วไม่รู้จะหายใจเข้าหายใจออกไปนานเท่าไหร่ถ้าใครไม่มีสืบตระกูลก็ให้มันสูญไปกับสายลมและแสงแดดละกัน
โอ้โหครับครับผมก็คือใครอยากจะเรียน
วันนี้เราไม่ต้องพูดเยอะ เอาวิ่งบน4ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
2 4
เมื่อกี้มีคนถูกเยอะไหมคะอาจารย์
โอ้เยอะแยะเลย2 4 6 4 7 4น้องนิวจะดังใหญ่แล้วเพราะคนบอกว่านี่คือของจริงเพราะมันติดกันเลยบอกเชื่อแล้วว่าเป็นของจริง FC โทรมาเต็มเลย
ค่ะ
ครับครับมีคนร่วมบุญกับอาจารย์บ้างไหมครับ
เยอะเยอะเยอะจบ
ค่ะสาธุเนาะค่ะเนาะ
เพื่อ
เพราะอาจารย์ก็รักษาคำพูดมันเกินรักษาความจริงยังไงก็จะทำให้น้องนิวดังแล้วกันจบ
ค่ะ
น้องนิวก็รู้อยู่เต็มอกซึ่งอยู่ในใจว่าจะดังหรือไม่ดังน้องนิวคิดว่าน้องนิวชอบน้องนิวต่อไปจะดังไหมล่ะแต่หวยมันเข้าติดขนาดเนี้ย
ครับครับผมดังแน่นอนครับอาจารย์
ค่ะดังค่ะอาจารย์
น้องนิวก็โปรโมทให้ดีแล้วกัน
ครับครับผม
ค่ะ
อันภูเขาหรือท้องนาทีกั้นหมอดูเลขเด็ดไม่มีวันกั้นได้วันนี้มาพิสูจน์ละกันว่าอาจารย์จะเป็นม้าแกบหรือม้าอาชาในวันนี้ก็พิสูจน์เป็นรอบที่3แล้ว
ครับครับอาจารย์
ค่ะ
เด่นบนลาววันนี้คือ4ตัวเดียว2 4 6 4 7 4
ค่ะอาจารย์
ครับ
เด่นโลกเด่นบนล่างหมอดูเลขเด็ดม้าอาชาใน3ตัวเดียว
ครับสามตัวเดียว
6 3 7 3 8 3
637383
ข่าวดีข่าวด่วนข่าวดีข่าวด่วนหมอดูเลขเด็ดเปิดสอนวิชาสูตรเหล็กไหล สูตรเหล็กไหลที่ถูกแล้วถูกอีกใครอยากเรียนเข้ามาติดต่อมาแล้วกันที่ 0988608841ถ้าไม่มาเรียนอย่ามานั่งทำตาสำออยเสียดายแล้วกันหลังจากอาจารย์ซาโยนรักจากโลกนี้ไปแล้วลาก่อนที่วิชาเคมีจะไม่มีใครทอบสืบสกุลและจะเสียหายไปกับสิ่งกับสายลมและแสงแดดกับความฝันและรอยน้ำตาเลือกเอา
ค่ะ
ครับครับผมชื่อสูตรอะไรนะครับอาจารย์ขอถามอีกรอบได้ไหมครับ
สูตรเหล็กไหลถูกแล้วถูกอีก
อ๋อสูตรเหล็กไห้ลถูกแล้วถูกอีกใช่ไหมครับอาจารย์
โอ
ได้ค้นมา30 กว่าปีด้วยกำลังสมาธิภาวนา
โอ
ไม่ใช่ในความฝันไม่ใช่ลมแรงมีดคมก็สู้หัวใจคมไม่ได้ถามบอลในกอรับมีดทุกวันแต่นางขอไม่เคยรับมีดเลยเวลาเข้าครัวใครเป็นผู้ได้เปรียบฉันใดก็ฉันนั้นการปึกปือขึ้นมานั่นเองมโนปพงคมามโนเศรษฐามโนมายาทำทั้งหลายมีใจถึงก่อนสิ่งต่างๆเกิดจากใจไม่เรื่องนี้ไม่ได้ไปพระนิพพานเรื่องโลกียะมันไม่เหลือวิสัยที่ผู้รู้จะแสดงออกมาหรอก
้ ครับครับผม
ค่ะแล้ววันนี้อาจารย์มีสามตัวให้ไหมคะอาจารย์
อ๋อนี่ไม่มี3ตัวแต่วงกลมข้างบน64กับ74วงกลมไปเลย
ค่ะ
โอ้ครับครับผมแต่ว่ารอบนี้เลขน้อยตัวกว่าเดิมใช่ไหมครับอาจารย์
ได้แล้วก็วงกลมล่าง83กับ63
ค่ะ
8363โอ้ถือว่าน้อยตัวมากเลยนะครับอาจารย์วันนี้
อันภูเขาหรือท้องนาทีกั้นเลขหมอดูเลขเด็ดไม่มีวันกั้นได้วันนี้มาพิสูจน์ละกันว่าหมอดูเลขเด็ดจะเป็นม้าแกบหรือม้าอาชาในพิสูจน์ได้เลยวันนี้เวลา สองทุ่มครึ่งเลขออกแล้วรู้กันว่าจะกระเป๋าตุงหรือกระเป๋าแตก
ค่ะ
ครับครับอาจารย์
แต่ว่าต้อง
เวลาต่อไปน้องพูดต่อไปพอดีอาจารย์ไม่สบายพูดตอนต่อไปนะ
อ๋อ ต้องกลับด้วยใช่ไหมคะอาจารย์สูตรอาจารย์เนาะ
กลับก็ได้ไม่กลับก็ได้แต่ส่วนใหญ่มันจะมาตรงๆเห็นป่ะ
ค่ะ76ก็ตรงๆเนาะค่ะ
โอเคตามนั้นนะพอเจียนอับพอดีอาจารย์เป็นโรค
อ๋อ
เจ็บคออยู่
เดี๋ยวอาจารย์คะแล้ว
น้องพูดในตอนต่อไปนะ
สำหรับเลขไทยอาจารย์นัดปล่อยวันไหนคะอาจารย์
วันนี้วันอะไรวันเอาไปว่าวันอาทิตย์ปล่อยเลยนะ
วันอาทิตย์นะคะ
วันอาทิตย์ปล่อยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ข่าวด่วนดูดวงไม่แม่นมันต้องจ่ายตังค์พิสูจน์ได้เลยว่าจะแม่นในฟาร์มฝันหรือฟาร์มจริงกันแน่ขอให้เลขเห็นเลขบัตรประชาชนเลข2ตัวท้ายเลข13ตัวก็รู้ทันทีเหมือนแดกคูล่ากระหายเลือดจริงทันทีเลยไม่ต้องพูดเยอะของจริงก็ไม่พูดเยอะเขาเห็นตัวเลขก็รู้แล้วว่าจะทำยังไง
ค่ะ
นาดีๆเขาก็ต้องใช้เขาปลูกพันธุ์ดีเขาปลูกไม่ดีจะทำให้เสียที่นา
ค่ะ
ใคร
ครับ
ทรมานเพราะรักมันทรมานยิ่งกว่าโดนฆ่าทรมานไม่มีเงินมันก็ยิ่งกว่าทรมานยิ่งกว่าโดนฆ่าเหมือนกัน
ครับครับผม
อยากดูหวยแก้ไขดวงก็พิสูจน์มาอย่าปล่อย
ค่ะ แล้วสำหรับเลขไทยนี้อาจารย์มีสามตัวให้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อืมสงสัยอาจารย์น่าจะติดสายนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ต้องโทรเบอร์เนาะเพราะว่าต้องตามเลขไทยด้วยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขไทย FC ก็รอกันเยอะนะคะบอกคอมเมนต์ตามเลขไทยให้หน่อยนะคะ ค่ะอาจารย์
โหลว่าไงครับ
แล้วเลขไทยนี่มีสามตัวให้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เลขไทยไม่มี3ตัวแต่2ตัวเข้าแน่อย่าพูดในสิ่งที่ไกลเกินฝันเอาตามความเป็นจริงว่ามันเข้าแน่ไม่เข้าก็ถือไม่เข้าเลขไทยก็ถือว่าอาเจียนเพราะอาจารย์ทำเข้ามาไม่รู้กี่แล้วกี่รอบกี่รอบเราไม่ต้องอ้างว่าคนนั้นล็อกคนนี้ล็อกไม่จริงถ้าฝีมือมีจริงเอาอยู่จบ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับอาจารย์สูตร
เราจะเน้นเป็นเลขสองตัวมากกว่าเลยใช่ไหมคะอาจารย์
2 ตัวถ้าบอกถ้าเรามีฝีมือจริงเอาอยู่
ครับครับอาจารย์ก็คือสูตรอาจารย์นี่เคยถูกประมาณกี่งวดติดครับอาจารย์ติดติดเลยครับ
เราไม่ต้องราคาคุยเวลาเป็นเครื่องเวลาพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์ฝีมือ
อืมครับครับผม
วันที่17นี่ก็รู้กันคืนนี้ก็รู้กันว่าเป็นม้าแก่หรือม้าอาชาใน
ค่ะ
จะเป๋าตุงกระเป๋าแตกวันนี้ สองทุ่มครึ่ง รู้กันนะครับคอยติดตาม
ค่ะ
ครับ
ในตอนต่อไปโอเคครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ก็คือตั้งแต่แนวทางอาจารย์นี่รู้สึกว่าตามยิ่งตามยิ่งน้อยลงนะคะรอบก่อนอาจารย์ให้มาสี่คู่
อืมแต่ว่าเราก่อนอาจารย์ให้เลขสามตัวมาด้วยนะครับ
ค่ะแต่ว่ารอบนี้อาจารย์ให้แค่สามคู่อย่างละสามคู่
บนล่างอย่างละสามคู่เลขวิ่งนี่แม่นมากเลย
ค่ะก็คือยิ่งให้ยิ่งน้อยคู่
อืม
ถ้าในน้อยคู่อย่างนี้มีโอกาสถูก คือมันน่าจะได้กำไรเยอะกว่าเนาะ
คือ วิ่งบนสี่แล้วก็จับคู่2 4 6 4 7 4นะครับวิ่งล่างสามนะครับผมจับคู่6 3 7 3 8 3นะครับก็ถือว่าไม่หลายตัวเนาะ
แต่ว่ากลับไว้ด้วยเนาะ
สำหรับ เลขข้ามโขง
หรือว่าใครจะกัน สองขาก็ได้เนาะเผื่อมันเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ ให้บนออกล่างก็มีนะคะก็กันไว้ด้วยนะคะเลขมันไม่เยอะ
ส่วนตัว แอดมินคิดว่าต้องกันไว้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ
กันไว้กลับไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะเลขมันไม่หลายหางนะครับแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวแอดมินจะวงกลมเน้นไว้ให้นะครับ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับเอาไว้เป็นแนวทางเนาะ วันนี้นะครับแนวทางข้ามโขง9 มกรานะครับผม 2569 นะครับข้ามโขงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกันเลยนะครับ ยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้เป็นแนวทางข้ามโขงของหมอดูเลขเด็ดวันที่ 9 มกราคมนะครับ2569 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ